実力を見せてやれ。
นี่ นี่ อือหือ เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> โอ้ยแข็ง4ตัวเลยเหรอ โอ้โห โอ้ยโหดเกิน <laughs> เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
ごめんなさい。
โอ้โห โคตรโกงอ่ะ <laughs> ไม่จะไปสู้ชนะมันยังไงวะเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Destiny Girl นะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยด่านกันต่อเลยนะครับ
彼女の後輩らしい。
ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงด่านที่ 10-31 แล้วนะครับ ก็เจอกับทีมธาตุผสมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
敵の戦闘傾向と弱点をご説明した通りです。プラン通りに作戦を進行してください。
นี่ ทีมเราก็ยังถือว่า
さあ、滑稽に踊りなさい。甘く見ないでください。
ยัง damage ใช้ได้อยู่นะครับ นี่
許さない。二重打撃。聖なる命に礼賛を解き放て。ホワイトシールド。
นี่แข็งแกร่ง เรียบร้อย
戦闘記録。
คราวนี้เจอกับธาตุดินผสมธาตุไฟนะครับ
私が小隊長。私なりに頑張ってみます。
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันมีตัวฮิวด้วย
さあ、滑稽に踊りなさい。
นี่
甘く見ないでください。
โทโมโมะผมนี่ตัวแบกทีมเลย ฮันนิบาล นี่
聖なる命に礼賛を解き放て。ホワイトシールド。
ก็หลังจากที่ได้น้องเฮเลนมาร่วมทีมนะ ก็รู้สึกว่าจะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีคนคอยฮิวนะครับ นี่เรียบร้อย คราวนี้เจอกับธาตุไฟนะครับ
全力で進め。敵の反撃は私が食い止める。
นี่โอ้โห แรง แรงๆทั้งนั้น <laughs> มีน้องเฮเลนนะครับ คอยบัฟพลังโจมตีช่วยนะครับ
さあ、滑稽に踊りなさい。
นี่โอ้โห
甘く見ないでください。
แตก2สุดยอด
聖なる命に礼賛を。
รู้สึกชีวิตจะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ พอมีน้องเฮเลนเข้ามาแล้ว ผมก็ได้เอาลาฟาเอลออกไปนะครับ เพราะว่าลาฟาเอลเนี่ยกว่ามันจะได้ฮิลนะครับ มันก็ โอ้โห สู้กันจนไอ้นี่แล้วอ่ะ มันต้องสามารถกำจัดฝ่ายศัตรูได้นะครับ เราถึงจะได้ฮิล แต่ถ้าเป็นน้องเฮเลนเนี่ย มันก็จะสามารถฮิลได้เลยนะครับ แล้วแถมเฮเลนมันจะมี buff พลังโจมตีด้วยนะครับ
私が小隊長。
แล้วก็ชุบได้ด้วยนะ
私なりに
ก็ถือว่าเป็นตัว support ที่
頑張ってみます。
ดีมากนะครับ เลือดก็เยอะนะครับ ในทีมนี่น้องเฮเลนนี่เลือดจะเยอะรองมาจากฮันนิบาลเลยนะครับ
滑稽に踊りなさい。
เพราะว่ามันจะเป็นตัว support นะครับ เลือดมันจะเยอะกว่าตัว mage
命に礼賛を解き放て、ホワイトシールド。
นี่แทงผมนี่แข็งแกร่ง นี่แค่เลเวล100นะเนี่ย ถ้าเลเวล120เมื่อไหร่นี่ น่าจะแข็งสุดๆไปเลยนะครับ
さあ、滑稽に踊りなさい。
นี่ ด่านที่ 10-35 แล้วนะครับ คราวนี้เจอกับทีมธาตุดินนะครับ แล้วก็มีธาตุลมเป็นน้องออกโตเบียคนหนึ่งนะครับ
私が小隊長。
โอ้โหมันก็มีโทโมโมะเหมือนกัน
私なりに頑張ってみます。
โอ้โห โดนยกแล้วครับฮันนิบาล เฮ้ย แตกเฉยฮันนิบาลสุดแข็งแกร่งของผม
さあ、
แตกได้ไงเนี่ย
滑稽に踊りなさい。
นี่
さあ、滑稽に踊りなさい。
โอ้โห มันก็มีเหมือนกัน
甘く見ないでください。
นี่
一瞬で決めるわ。
ออกโตเบีย โอ้โห ยกได้ตายทุกตัวออกโตเบีย
命に礼賛を。
นี่ เป็นไง ชุบขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือข้อดีของการมีน้องเฮเลนนะครับ คราวนี้แหละความได้เปรียบก็จะมาอยู่ฝั่งเรานะครับ เพราะว่าเราชุบตัวแท้งขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วมันก็จะถึกมากเลยนะครับ พอเมื่อชุบขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับทำให้ถึกกว่าเดิมนะครับ นี่เพิ่มพลังโจมตีอีก โอ้โห ยังโหด
滑稽に踊りなさい。
นี่ ใครจะมาสู้เราได้ <laughs> นี่ถ้าใช้ลาฟาเอลนี่ผมคงแพ้ เพราะว่าฮันนิบาลมันตายนะครับ ตั้งแต่แรก ด่านที่ 10-36 แล้วนะครับ โอ้โห เราใกล้จะเจอบอสแล้ว ซึ่งเป็นบอสที่ดูแล้วผมไม่น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าไปดูคลิปคนอื่นมานี่เขาบอกว่าโหดมากนะครับสำหรับด่าน10-40 ก็จะเป็นบอสที่โหดมากเลยนะครับ
さあ、滑稽に踊りなさい。
นี่พึ่งพาได้เสมอสำหรับน้อง
甘く見ないでください。
โทโมโมะของเรานะครับ นี่โอ้โห stun รัวๆ <laughs> stun กันรัวๆก็ตัวต่อไปที่ผมจะเอาออกนะครับ
未来さんをホワイトシールド。
ก็คือน้องแฮร์ริสนะครับ ตัวถือโล่นะครับ เพราะว่านางเป็นแทงที่บางเหลือเกินนะครับ นอกจากจะเป็น กระสอบทรายแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ก็เลยจะเอาน้องแฮร์ริสออกนะครับ เราก็จะหาตัว mage โหดๆมาเพิ่มสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเสริม damage นะครับ
滑稽に踊りなさい。
นี่
やっぱり私の魅力にかなう者はいないわ。
ได้ของทองมาด้วยครับ1 ชิ้นธาตุดินซะด้วย สุดยอด ก็ตัว mage ที่ผมอยากได้ก็จะเป็นน้องฮิมิโกะนะครับ ตัวธาตุดินนะครับ แต่มันยังไม่เข้า นะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวอื่นไปก่อนนะครับ คราวนี้เจอกับธาตุน้ำแล้วก็มีน้องไฮเลนด้วยนะ โอ้โห ชุบกันเพลินแน่นอน <laughs> นี่เปิดก่อนได้เปรียบ speed เราสูงอยู่แล้ว นี่ ผมจะจัดทีมธาตุดินแล้วก็เน้นไปทาง speed นะครับ เพื่อที่เราจะได้โจมตีก่อน โอ้โห
甘く見ないでください。
นี่ ฮันนิบาลนี่ติด stun 1ตัวครับ
命に礼賛を解き放て。
2ตัว โอ้โห
ホワイトシールド。聖なる命に礼賛を。
นี่มีการฮิวด้วย
水よ従って。ファイナル信念貫かせてもらう。
โอ้โห แข็งจริงๆนะ กินกันไม่ลง โอ้โหฮันนิบาลแข็ง <laughs> อันนี้เรียกว่าแข็งของจริง แต่ก็ยังตีฮันนิบาลผมไม่เข้านะครับ นี่ไม่เข้า ฮันนิบาลนี่ สายแข็งอยู่แล้ว นี่ ความได้เปรียบก็กลับมาอยู่ฝั่งเราแล้วนะ นี่ นี่โอ้โห มัน buff พลังโจมตีด้วย โอ้โห ก็ยังไม่เข้าอยู่ดี
滑稽に踊りなさい。
นี่ พึ่งพาได้เสมอ น้องโทโมโมะ ฝั่งเราก็ โดนไปเยอะเหมือนกัน
ホワイトシールド。聖なる命に礼賛を。
โอ้โห ไปชุบตัวแทงมาอีกแล้ว
ファイナル
นี่แหละครับ ข้อดีของการมีน้องเฮเลน
貫かせてもらう。
หาวนี่แหละ <laughs> มันจะกินกันไม่ลง แล้วคือ ตัวชุบเราตายแล้ว โอ้โห ตัวชุบเราตายนี่โอกาสชนะมันก็จะน้อยนะครับ นี่แตกหนึ่ง โอ้โหเหลือ3เท่ากัน
甘く見ないでください。
นี่
大なる力よ、今解き放
โอ้โหมันโหดเกิน มันโหดจุงเบย
て。ホワイトシールド。
ติดสตันไป1ตัวนะครับ
命に礼賛を。
โอ้โห ชุบอีกละ
敵を
<laughs> โอ้ ชุบขนาดนี้เลยเหรอ ชุบขนาดนี้เลยเหรอ นี่ เฮ้ย ทำเป็นเล่น <laughs> นี่ โอ้โห คนเดียวก็ได้ คนเดียวก็ไหว คนเดียวก็ไหวสำหรับฮันนิบาลของผม นี่ฮันนิบาลผมไม่ใช่ธรรมดา เคย1 ต่อ 3ก็ชนะมาแล้ว นี่ นี่ <laughs> นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ ฮันนิบาลก็ถือว่า speed ใช้ได้เลยนะครับ ด่านที่ 10-38 แล้วนะครับ เจอกับ ธาตุลมนะครับ
全力で進め。敵の反撃は私が食い止める。
นี่ ฮันนิบาลนี่แทงสบายอยู่แล้วนะครับ
さあ、尊敬に踊りなさい。
ตัวเดียวก็แทง ได้นะครับไม่ต้องมีน้องแฮร์ริสก็ได้นะครับ
甘く見ないでください。
น้องแฮร์ริสนี่กลายเป็น sub tank ไปเลยนะครับ
聖なる命に礼賛を。
เมื่อเทียบความถึกกับฮันนิบาลแล้วนี่ <laughs> น้องแฮร์ริสนี่คือกระดาษเลยนะ นี่ ด่านที่ 10-39 แล้วนะ โอ้โห เราเจอธาตุไฟ 5 ตัวเลยนะครับ จะชนะไหมเนี่ย CP มันเยอะกว่าเราด้วยนะครับ โอ้โห ธาตุไฟ 5 ตัวเลย ไปลุยกันเลยนะครับ
私が招待
นี่ ยังไงเราก็ได้เปิดก่อนนะครับ
私なりに頑張ってみます。
โอ้โหโทโมโมะผมติดไฟ โอ้โห ฟูโกติดไฟแล้ว นี่เพิ่มพลังโจมตี นี่แหละ
さあ、
คราวนี้แหละ
尊敬に踊りなさい。
นี่
甘く見ないでください。
ครึ่งหลอด นี่ นี่เรียบร้อย
すべてを燃やせ、灼熱の炎よ。
ยังไม่แตกโอ้โหถึกเหลือเกิน นี่
聖なる命に礼賛を。
ตัวธนูจะแตกแล้วไม่ยอมแตกสักที
ホワイトシールド。
โอ้โห แข็ง แต่ฮันนิบาลผมแข็งกว่าอยู่แล้ว แข็งกันจริง ไม่ยอมแตกสักตัวเลยเนี่ย <laughs> แข็งกันไปแล้ว นี่ นี่ เป็นไง
たとえ倒れても
นี่ฮันนิบาลฟาดไป
何は傷一つつけさせない。
โอ้โห
さあ、尊敬に踊りなさい。
นี
甘く見ないでください。
่ เขาเรียกว่าโทโมโมะเดอะแบกนะครับ
やっと終わった。
แบกทีมได้ตลอด
よーし、早く。
ด่านที่ 10-40 แล้วนะครับ โอ้โห ด่านนี้เป็นด่านที่เขาบอกว่า มหาโหด <laughs> โอ้โห มันตัวอะไรเนี่ย จะว่าปลา มังกร กิ้งก่า จิ้งเหลนน้ำ โอ้โห ธาตุน้ำนะครับ CP 268,707 นะครับ มาเดี๋ยวเรามาสู้กันเลยนะครับ วางไงปลากระโฮ
実力を見せてやれ。
นี่ นี่ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้ยแข็ง4ตัวเลยเหรอ โอ้โห โอ้ยโหดเกิน
倒れても
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
ごめんなさい。
โอ้โห โคตรโกงอ่ะ ไม่จะไปสู้ชนะมันยังไงวะเนี่ย โอ้โห ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะโหดเท่าไหร่ โอ้โห สมคำล่ำลือ แล้วงี้จะไปชนะไงเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งยืนใหม่นะครับ ประมาณนี้เป็นไง โหดจริงๆ นี่นะ เปิดมาก็ตีก่อนเลยนะ นี่ โห เราตีมันเลือดไม่ค่อยลดเลยเนี่ย โอ้โห แข็งอะ แต่ damage เราก็ได้อยู่นะ เนี่ย8หลอด7หลอดแล้วเนี่ย แต่มันแข็งตลอดแล้วมันจะตียังไงอะ โอ้โห โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ จะผ่านยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองจัดแบบกระจายดูนะครับ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มา
私の虜になりなさい。
มีตัวแทงแล้วเนี่ย นี่ นี่เพิ่มพลังโจมตีคราวนี้แหละ โอ้โห เพิ่มพลังโจมตีแต่ไม่มีโอกาสได้โจมตี <laughs> โอ้โห
たとえ倒れても
แต่รู้สึกว่าตัวบนมันจะไม่แข็งนะครับ
私の魅力は
มันโหดจุงเบย
通じなかった。
รู้สึกว่าตัวบนมันจะไม่แข็งนะ เดี๋ยวเราจะให้โทโมโมะไปอยู่ข้างบนนะครับ มาดูกันอีกรอบนะครับ โทโมโมะไปอยู่ข้างบนนะ โอเค
私の虜になりなさい。
นี่ครับ นี่โทโมะ นี่ นี่ บัฟพลังโจมตี แข็ง อ้าว ทำไม <laughs> กลายเป็นตัวล่างไม่แข็งแล้ว โอ้โห โอ้โห ใครมันจะไปสู้ได้วะเนี่ย โอ้โห มันโหดจุงเบย
私の魅力は通じなかったの？
ไม่ไหวนะครับ สงสัยคงต้อง มาต่อวันหลังแล้วนะครับ วันนี้ ดูแล้วไม่น่าจะไหวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังเราก็ค่อยมาต่อกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ